ตอนนี้เรื่องสแกมเมอร์ก็เป็นเรื่องเร่งด่วนที่นายกอนุทินต้องจัดการนะคะ แต่ว่าถ้ายังจำกันได้ก่อนหน้านี้ไปถามนายกอนุทิน แล้วนายกตอบว่านายกไม่ได้รู้ทุกเรื่อง ครั้งนี้คุณเทพไทยก็เลยมีการตั้งคำถามนะคะว่านายกอนุทินอาจจะเป็นได้แค่รัฐมนตรีหรือไม่ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณเทพไทยค่ะ
ฟังการตอบคำถามผู้สื่อข่าวของ นายกอนุทินแล้ว รู้สึกหดหู่ใจ เมื่อนักข่าวถามเรื่องการจะปราบแก๊งสแกมเมอร์ว่ามีรายละเอียดอย่างไร นายอนุทินบอกว่าเป็นนายก ไม่ได้รู้ทุกเรื่อง จริงอยู่ คนเป็นนายกไม่ได้รู้ทุกเรื่อง แต่ว่าในภาพกว้าง ในกรอบกว้างๆนายกรัฐมนตรีควรจะรับรู้ และควรจะมีความรู้ที่จะตอบคำถาม ในหลักการเนี่ยได้ นายกรัฐมนตรี ควรจะมีปฏิภาณไหวพริบ มีภาวะผู้นำ ถ้าคนเป็นนายกรัฐมนตรีรู้เฉพาะด้านรู้เฉพาะทาง ก็เป็นได้แค่รัฐมนตรีประจำกระทรวงนั้นๆ การเป็นนายกรัฐมนตรีคือผู้นำสูงสุดของประเทศ ปัญหาทุกอย่างของประเทศ นายกรัฐมนตรีต้องรับรู้ และมีวิธีการแนวทางแก้ไขให้ได้ อาจจะไม่ได้ รู้ละเอียดลึกซึ้ง แต่หลักการกว้างๆหรือแนวทางกว้างๆควรจะ มีความรู้และจะตอบ ให้กับผู้สื่อข่าวได้ เห็นนายอนุทิน ตอบคำถามผู้สื่อข่าว แล้วก็เดินหนี ซึ่งก็ไม่เคยเห็น ท่าทีแบบนี้ของนายอนุทิน สมัยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีสาธารณสุข นายอนุทินยืนให้สัมภาษณ์ ไม่เคยหนี ไม่เคยหนีไม่เคยตายไม่ แต่พอมาเป็นนายกรัฐมนตรี เปลี่ยนไปมาก หรือว่า นายอนุทินเป็นได้แค่รัฐมนตรี ฝีมือที่จะเป็นนายกรัฐมนตรียังไม่ถึง หรืออย่างไรกันแน่ ทำให้ผมสงสัย และ